ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว discuz นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าร้านค้าไอเทมนะครับ มาดูนะครับ อันนี้เข้ามาที่หน้าเว็บ นี่นะครับ มาที่หน้าเว็บของเรา อันนี้เป็นหน้าเว็บหลัก เสร็จแล้วเข้าไปจัดการระบบนะ เข้ามาที่จัดการระบบนะครับ คลิกที่เพิ่มเติมนะครับ จากนั้นคลิกที่ตั้งค่าไอเทมอันดับแรกคือต้องเปิดการใช้งานก่อน เพราะว่าไอเทมนี้มันยังไม่ถูกเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ทีเดียวเลยนะครับ เปิดรวมทั้งหมดทุกตัวที่มีอยู่ แล้วก็ตกลงครับ นี่ครับเปิดใช้งานก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆ มันจะมีรายละเอียดของแต่ละไอเทมมา จะให้ อันนี้จะกำหนดใครบ้าง ก็อันนี้อยู่ที่ว่าเราเลือกกำหนด นะครับ ทีนี้ มันก็มีอยู่ที่ว่าตรงนี้ สามารถเปลี่ยนเป็นเงิน พลังน้ำใจจะตั้งค่าเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ อันนี้ผมจะลองตั้งค่าเป็นเงินดูนะครับ หมายความว่าท่านต้องมีเงินอยู่ ยี่สิบ นะ มีเงินอยู่ สิบ นะบางตัวก็สิบ คือไอเทมเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งเว็บปรับแต่งกระทู้ นะครับ อัปเดตวันเวลานะ สุ่มเพื่อหาเงิน เอามาใช้ ในเว็บนะปิดกระทู้นะเน้นกระทู้เน้นสี นะปักหมุด นะเน้นให้ความสำคัญของกระทู้อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นะครับ แล้วก็บางตัวก็เป็นเครื่องมือวาดภาพดู ไอ พี บ้าง ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ แล้วก็ตรงนี้คือกำหนด limit ว่าเราจะเปิดร้านค้าเนี่ยจะขายไอเทมจำนวน กี่กี่อัน สมมติอันนี้ผม เอาเป็นว่าสิบแล้วกัน เบื้องต้นคือทุกทุกตัวจะเป็นสิบ วันหลังหมดแล้วเราก็สั่งสินค้ามาเพิ่มใหม่ก็คือเรามาเพิ่มมาพิมพ์ ตัวเลขใหม่ให้สำหรับตัวไหนที่มันหมดแล้ว ครับ อันนี้ก็ใส่สิบ สิบ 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 โอเคครับ จากนั้นก็คลิกตกลงเลยครับ นะอันนี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ ผมอยากจะสร้างเมนู ไว้ที่เมนูหลักเลยนะครับ เมนูร้านค้า ตรงนี้ เออเหรียญนี้ ทำไปแล้วนะครับ เหรียญตรงนี้มันมีแล้ว ผมตั้งค่าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตั้งตั้งค่าร้านค้า ก็จะเพิ่มตรงนี้เลยนะครับ อันดับที่สิบเก้า สิบเก้าก็คือร้านค้า ร้านค้านะครับ อันนี้ใส่ แล้วร้านค้าก็จะมีร้านค้าเหรียญร้านค้าไอเทมนะก็เพิ่มเมนูย่อยนะครับ ร้าน ค้าเหรียญ ร้านค้าไอเทม ทีนี้ลิงก์เอามาจากไหนครับ ลิงก์เอามาจากตรงนี้นะครับ เมนู ร้านค้าเหรียญก็ คัดลอกลิงก์ครับ ตรงนี้เอาแค่โฮมก็พอครับ ไม่ต้องเอาทั้งหมด ไอเทมก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ แล้วก็ตกลง ก็มาดูนะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับ refresh หน้าร้านค้าร้านค้าเหรียญอันนี้ อันนี้ผม แนะนำวิธีการใช้ต่างๆ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาดูร้านค้าไอเทมของเรา ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ร้านค้าจะมีไอเทมมีอยู่นี่ทั้งหมดนะครับ ที่มีจำหน่ายสำหรับสมาชิกมาซื้อหาได้ หรือว่าเราจะมอบให้ใครในฐานะที่เราเป็น แอดมินเนี่ย เราไม่ต้องซื้อนะเราสามารถมอบให้ใครได้ ครับตอนนี้จะมอบให้ใครได้มอบตรงนี้เลย คือหมายความว่ามอบที่ตรงหน้าร้านนี้เลยก็ได้ แต่ว่ามอบตรงนี้ต้องมี รู้สึกว่าจะต้องมีเงินยี่สิบมันจะเสียเงิน เราไปตั้งค่าตรงนี้ มอบเหรียญเลยนะครับ คลิกเพิ่มเติมไอเทม มอบไอเทม บอกไว้ก่อนจะมอบให้ใคร นะ ผมลองมอบอันดับแรกคือมอบให้ตัวเองก่อน ง่ายๆ เพราะว่าแอดมินนี่ไม่มี แอดมินไม่มีบันทึกของฉันไม่มี ก็จะมอบให้ตัวเองก่อนนะแอดมิน แอดมิน โอเค ค้นหาปุ๊บจัดการมอบ ครับเลือกเอาเลยครับแต่ว่า ตัวนี้ยังไม่ไม่ได้ทดลองใช้ทุกตัวนะครับ ว่าตัวไหนผ่านไม่ผ่าน ที่ลองไปแล้วรู้สึกจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัววาดภาพเดี๋ยวจะนั่นให้ดูนะครับ คือเวอร์ชั่นตัวนี้รู้สึกว่าจะมี ปัญหาเรื่องบั๊กอยู่หลายตัว คลิก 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 ตกลง เรียบร้อยแล้ว <coughs> มอบในทาง เข้าไปที่ Control Panel Admin ซี พี เนี่ย มาดูของเรามาแล้วครับเหรียญตรงนี้ เราก็มีเหรียญไอมีไอไอไอเทมครับไอเทมของเรา ซึ่งตรงนี้มันจะมีอยู่คือ หนึ่งใช้เลย ใช้คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ สองคือมอบให้มอบให้ใครก็ได้นี่ในฐานะที่เราเป็นแอดมินนะครับสามขายแต่ขายนี่ สมมติว่าสิบบาทเราจะถูกหักเงินไปเหลือแปดบาท อันนี้เสียเงินไม่จำเป็นนะบริษัทผู้ซื้อแต่ถ้าใช้นี่คือคลิกตรงนี้ ไอ พี ดูได้เลย ดู ไอ พี ของใคร ดูของตัวเองก็ใส่ตรงนี้ ปุ๊บ นะ แต่ว่าดูได้ครั้งเดียวเดี๋ยวนั้น หมดแล้วนะครับ ต้องไปซื้อแล้วครับตอนนี้ หมดแล้ว นะครับทีนี้มอบให้ยังมีสิทธิ์ที่จะมอบให้เอ้ามอบไม่ได้นะครับอันนี้หมดแล้ว มอบให้อันนี้มอบให้ก็ต้องมีเงิน นะครับ มอบให้สมมติว่า มอบให้นี่ อะไร ยืนยันปั๊บ นะหนึ่งชิ้นนำมอบไปให้แล้ว นะ อันนี้มอบให้เหรียญเราก็หายไป ก็ดูนะครับ มอบให้ใครอ่าผมมอบให้อ่านี่ละลายอีก นี่ ละลาย หนึ่งชิ้น ยืนยัน เอาละ ผมจะใช้วิธีการมอบให้ เอาแค่นี้แล้วผมไปเปิดดูของ เดี๋ยวก่อนเปิด เข้าไปที่กระทู้ ดูการใช้งานในส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทดสอบ พลับพลึงธาร เราสามารถใช้ไอเทมตรงนี้นะครับ ดันกระทู้ ใช้ไอเทมอันนี้ใช้ก็คลิกเลย กระทู้คุณถูกดันเรียบร้อยแล้วไม่รู้ดันตรงไหน อันนี้ดันขึ้นมาแล้วเครื่องหมายสีแดง เรามีไอเทมอยู่ นี่ผมในฐานะแอดมินผมมีอยู่หลายตัวก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับถ้าเป็นในฐานะผู้ใช้ ผู้ใช้ ใช้ไอเทม ไม่แสดงชื่อเป็นคนโพสต์ล่าสุด ใช้ไอเทมดันกระทู้แล้วปักหมุดอ่า ปักหมุดไม่ใช้ แต่ใช้มันก็หมดเลยนะครับพอเราใช้ปุ๊บมันก็หมดเลย ดูดูการปักหมุดปักหมุดอ่าปักหมุด ตัวไหน บางตัวมันปักอยู่แล้วก็ นั่นไม่ได้ เน้นสีกระทู้ อันนี้เนื่องจาก ไม่มีนะครับเรามอบไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เราก็ต้องซื้อเหมือนกันครับ ซื้อนะ โอ้ไม่มีครับไม่พอ เลื่อนกระทู้ให้อยู่ ใช้ อยู่บนสุด มันมีกระทู้เดียวครับวันนี้มันก็ไม่ขึ้นบนเลย เพราะมีอันเดียว ครับ ทีนี้มาดู ไอคอนตัววาดภาพนะครับจะดูให้ดูตรงนี้ก่อนไอคอนตัววาดภาพตัวนี้ เราคลิกใช้ใช้ตรงนี้นะครับ วาดอะไรก็ได้ครับเขียนอะไรได้หมดนะครับ ดม ใส่ดอกไม้ แต่เวลาใช้งานจริงตรงนี้ ไม่มีอะไรให้เราปรับ นี้ ก็ปรับไม่ได้อีกเช่นกัน นั่นคือปัญหาไม่ทราบว่าจะเป็นบั๊กของมันหรือเปล่าตรงนี้ ต้องให้ผู้ ที่มีความรู้เข้ามาช่วยแก้ไขในส่วนนี้เพราะว่าเวอร์ชันนี้รู้สึกจะมีบั๊กอยู่หลาย ที่หลายแห่งเหลือเกินนะครับ ก็ร้านค้าไอเทมก็จะมี นั่นนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ ตรงนี้ที่ได้แนะนำทีนี้เรามาดูนะครับออกจากระบบเมื่อกี้นี้ มอบให้สมาชิกชื่อนิลาไล เราลองไปดูคำว่านิลาไล ครับนิลาไลนะครับเราไปดูร้านค้าไอเทมว่า ไม่ได้ซื้อแต่ว่าเมื่อกี้ผู้ดูแลระบบมอบให้แล้ว ไอเทมของฉัน อ๋อมีนะ ขายได้นะครับ มีเราถ้าเราขายเราจะได้ราคาเหมือนกันแต่ราคามันน้อยกว่า ความเป็นจริง ไอเทมที่เรามี เน้นสีกระทู้ ลองดู เน้นสีกระทู้ เราเลือกปุ๊บ ใช้ ไปดูนะครับว่าเน้นสีกระทู้ เห็นไหมครับเป็นสีแดง โอเคนะครับก็แนะนำ วิธีการ ตั้งค่าร้านค้าไอเทมนะครับ เนี่ยได้มอบได้รับมอบไอเทมนะ สองอันแล้วก็ได้ทำการ อธิบาย มาตามนี้เลยนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเข้าใจขั้นตอนในการทำร้านค้าไอเทมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอมีความสุขกับการใช้ discuz นะครับธรรมะสวัสดีครับ